ควายงามที่หนองเม็กนะจ้ะบ่กล้าเข้าไปใกล้ เพิ่นกำลังนอนน้ำอยู่ มารอบก่อนนี่ควายไล่ชนเนาะเลยย้าน ควายดอนกำลัง ตั้งท้องว่าซั่นเพิ่นว่า คนนั้น นครปฐมบ่ เพิ่นมาซื้อเอา600,000แต่ว่าให้เลี้ยงให้ปีหนึ่งว่าซั่น ควายหัวตะออก ควายงามจ้ะบ้านควายงามอยู่หนองเม็ก หนองเม็ก อำเภอหนองเม็ก หนองเม็กหนองหานเฮานี่แหละจ้ะ สาวจีจี้กับนายช่างมาซื้อโลก็เลยแวะมาเบิ่ง บ้านควายงามจ้ะ เพิ่นกำลังนอนน้ำนอนใน ว้ายปีนั้นมาเนาะควายไล่ แม่ลูกอ่อนเจ้าของเพิ่นทันได้ลงมาเจ้าของมาก่อน <laughs> ควายแม่ลูกอ่อนแล่นไล่ทางนั้นละแล่นหนีจาก <laughs> ฟ้าวแล่นหาอันกกไม้บังอย่างไว้แล้วสาวจีจี้ก็ได้ ก็เลยย้านซั่นเด้อล่ะอยากเบิ่งเพิ่นอยู่ปะย้านเนาะ กำลังนอนน้ำจ้ะตอนนี้กำลังนอนน้ำ คุยกันจ้า ป้าหมองเพิ่นเลี้ยง น้องน้ำไว้ให้นอน ช่วงเที่ยงช่วงนี้ก็ช่วงเที่ยงช่วงบ่ายก็นอนน้ำ เพิ่นปลูกหญ้าไว้จ้ะปลูกหญ้าไว้ สาวจีมากมากจ้ะควายเลี้ยงควายเลี้ยงหยังแต่ว่าหั้นย้านเพิ่นตัว เพิ่นน่ะเพิ่นส่องหน้ามาเบิ่งเฮาล่ะ <laughs> นอนน้ำซะลูกเอ้ยนอนน้ำซะ ตัวใหญ่ๆงามๆเพิ่นก็นอนน้ำนะ บ้านควายงามที่อำเภอหนองเม็กจ้ะ หนองเม็กอุดรเฮานี่แหละจ้ะ